สวัสดีค่ะ นุชนะคะ วันนี้นุชจะมาแนะนำแอปแอปหนึ่งชื่อว่า Real MLM นะคะ นุชคิดว่าทุกคนคงรู้จักกันดีนะคะ แอปนี้ค่ะ แอปนี้คือการสร้างรายได้ดูโดยการกดดูโฆษณาในมือถือนะคะ โฆษณาก็จะมีต่างๆ โฆษณาเกมเอ่ย โฆษณาสินค้าของใช้ต่างๆ โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ แอปนี้ใช้ได้ทั้งระบบ iOS และ Android นะคะ เราได้รับโฆษณามาจากบริษัท เอส เอ Benefit Advisor กระจายรายได้กระจายโฆษณามาสามบริษัทนะคะ คือ สามตัวนี้นะคะ แต่ของเราเป็นบริษัท สาม เอ็น ดี Studio นะคะ อันนี้เช็คใน Google ได้เลยค่ะว่ามีตัวตนจริงค่ะ เข้าแผนกันเลยนะคะ วันนี้นุชจะมาพูดถึงแผนนะคะ แผนก็คืออันนี้นี่ตัวเราก็คือนุชนั่นเอง ก็อยากหาเพื่อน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 มาช่วยกันทำเพื่อน ถ้าเกิดว่านุชหาเพื่อนหรือว่าคุณหาเพื่อนมาได้ สมมติว่าตรงนี้เป็นคุณก็ได้นะ หาเพื่อนมาได้สิบคนตามแผนของเรา แล้วเพื่อนก็ช่วยกันกระจายหาคนละสิบ สิบ สิบมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนหาไม่ได้ได้ไงก็คือเราคือแผนของเราคือช่วยกันนะคะอืมตามแผนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำตามแผนเนี่ยปุ๊บ สมมติว่านี่นุชหรือว่าคุณตัวเราเนี่ยอยู่ตรงนี้หามาได้เนี่ยเป็นร้อยละ เราอันดับแรกเลเวลแรกก็คือเป็นร้อยตอนนี้เพื่อนก็จะไม่มีเพื่อนหาได้แค่นี้แค่นี้บางคนก็หาได้บางคนก็หาไม่ได้ตามนี้คืออันนี้คือนุชไม่ต้องการนะคะนุชต้องการระบบนี้ค่ะ นี่นุชแค่ขอแค่สิบคนพอ แล้วก็กระจายลงมากระจายกันลงมาลงมา ก็คือสิบคนนี้เป็นเลเวลหนึ่งถ้าทุกคนทำตามนะคะเลเวลหนึ่งก็นี่เลเวลหนึ่ง สิบคน ทุกคนกดสี่สิบครั้งต่อวัน ก็จะได้สี่ร้อยครั้งต่อวัน เลเวลสอง ถ้าเพื่อนหาลงมา หรือว่าเราช่วยเพื่อนลงมาตรงตำนี้ให้ได้ครบสิบคนเหมือนกัน ก็จะเป็นเลเวลสอง เลเวลสอง คือร้อยคน เท่ากับ สี่พัน ครั้งต่อวัน ถ้าเรากดเลเวลสามก็เหมือนกันค่ะ ขึ้นมา หนึ่งพัน คน เท่ากับว่าเราก็ได้ สี่หมื่น ครั้งต่อวัน เลเวลสี่ก็คือ หมื่น คน ก็เป็น สี่แสน ครั้งต่อวัน ถ้าเราทำตามแผนของเราแบบอย่างนี้ปุ๊บ เลเวลเรา เลเวลหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะได้บวกบวกบวก ถ้าเบ็ดเสร็จก็คือ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทต่อวันนั่นเอง ถ้าเราทำตามแผนกันทุกคนนะคะ อันนี้อยากให้ช่วยกัน ไม่อยากได้แผนอันนี้ค่ะ ก็คือนุชเอาคนเดียว หรือว่าเพื่อนเอาคนเดียวเป็นร้อยคน อันนี้ไม่ work ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเอาคนเดียวเพื่อนกดให้กดให้ แต่คนที่หาไม่ได้ก็คือจะท้อใช่ไหมคะ ก็กลายเป็นว่าเหนื่อย เราต้องช่วยกัน เราต้องเหนื่อยไปด้วยกัน แล้วก็ไปพร้อมกันค่ะ ต้องการอย่างนี้นะคะท่านเนี่ยเป้าหมายของเราคือต้องการตามนี้เลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆร่วมกันค่ะ อืม มาพูดถึงขั้นตอนการทำรายได้กับ Real MLM เลยนะคะ อันนี้คือเราแค่มีโทรศัพท์มือถือพร้อมกับอินเทอร์เน็ตนะคะ อืม แล้วก็พิมพ์คำว่า Real MLM ลงไปเลยนะคะ อ่ะไปกดเธอ พอเข้าหน้านี้ปุ๊บ มา ติดตั้ง แล้วก็กดติดตั้ง แล้วก็รอนะคะ รอรอรอ ปุ๊บ แน่ จะขึ้นงี้ แล้วก็มากดตรงนี้เลยค่ะ คำว่าเปิด กดลงไป ก็จะได้ยงนี้ข้อมูลขึ้นมา อ่านข้อมูลนิดนึง ว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็มากดยืนยัน ปุ้ง นี่เข้ามาตรงลงทะเบียนเลยค่ะ ลงทะเบียน แล้วก็กดลงทะเบียนอีกทีนึง แล้วก็จะขึ้นคำว่าสมัครกับย้ายเครื่องสมัครนะคะ คนที่สมัครแรกก็คือ สมัครค่ะ กด enter แล้วก็จะขึ้นตามนี้เลย ใส่รหัสผู้แนะนำ อันนี้ก็คือรหัสของนุชเอง หรือว่าคุณมีผู้แนะนำอื่นคุณก็ใส่รหัสนั้นไปก็ได้ค่ะ ใส่รหัสผู้แนะนำ แล้วก็ใส่รหัสที่เราตั้งขึ้นเอง รหัสอันนี้นะคะ ที่เราตั้งขึ้นเอง ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรา นี่ รหัสผ่านหกหลัก ยืนยันด้วยเบอร์สองอันนี้คือต้องเหมือนกันนะคะ แล้วก็กดยืนยัน ปุ๊บจะขึ้นนี้ยืนยันความถูกต้องใช่ไหมรหัสเมื่อกี้นี้เขาจะถามว่าคุณรู้จักสปอนเซอร์คนนี้ไหมสปอนเซอร์นี้เมื่อกี้ที่พูดมาก็คือสปอนเซอร์ก็คือของนุชนั่นเอง ก็จะขึ้นตามรหัสนี้แหละสปอนเซอร์คือนุชนี่ถูกต้องไหมถ้ารู้จักโอเคกด ยืนยันเลยค่ะ แล้วตรงนี้ก็กดยืนยันเหมือนเดิมค่ะ ยืนยันค่ะ แล้วก็มานี่เลย กดที่เฟือง เฟืองอันดับแรกคือกดเฟืองรูปเฟืองตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็มากดมันจะขึ้นอย่างนี้ กดแก้ไขข้อมูล กดลงมา แล้วก็นี่ให้ใส่รหัสที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นี่ค่ะ ที่สองอันที่ว่าเหมือนกัน ให้กดใส่รหัสหกตัวลงไป แล้วก็มากดยืนยันว่ารหัสเราโอเคไหมโอเคถูกต้อง ตอนนี้แล้วก็กรอกข้อมูลของเรา ชื่ออะไร คำนำหน้าไม่ต้องใส่นะคะ นามสกุลนี่ เพศหญิง เพศชาย คุณเป็นเพศไหน คุณก็ใส่เพศนั้นไป เบอร์มือถือของคุณ แล้วก็ บัตรประชาชนใส่ไปด้วย แล้วก็ตกกดตรง แก้ไข อ้าว มาตรวจสอบเลย ถูกต้องไหม ข้อมูลของเราชื่ออะไรเอ่ย โทรศัพท์อะไรเอ่ย บัตรประชาชน นี่ตามนี้เลย โอเคไหม ถูกต้อง ถูกต้องก็ยืนยันเลยค่ะ อันนี้มันก็จะขึ้นมาตามเมนูต่างๆเลย ขึ้นมา อันนี้ก็คือตอนนี้จะขึ้นชื่อเราละ เราใส่ชื่ออะไร อันนี้ชื่อนุชนะคะ nongnuch sungkamanee ค่ะ ชื่อนุช อันนี้คือส่วนตั้งค่า อันนี้จำนวนเหรียญที่ว่า เรากดได้ นี่จำนวนครั้งที่เราดูโฆษณา หนึ่งครั้งก็เป็นหนึ่งอัน สองครั้งจนถึง สี่สิบ ครั้งต่อวัน หรือว่ามากกว่านั้นก็ได้ค่ะ แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งนะคะ ตามนี้เลย อันนี้คือตรงนี้ชี้ไปคือรหัสของเรา อันนี้คือรหัสของเราจะยังไม่เขียวนะคะ ถ้าเกิดเราสมัครแล้ว ถ้าเกิดเราส่งเอกสารแล้วรหัสเราจะเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้ วันที่สมัคร นี่จำนวนครั้งที่เราทำ นี่จำนวนครั้งจำนวนทำงาน นี่ทำได้ สามสิบสี่ วันแล้ว นี่ก็จำนวนวันที่เราดูโฆษณาเผื่อไว้ อันนี้ดูเผื่อไว้เยอะ เผื่อเราติดธุระอย่างอื่น ไม่ต้องกดตามวันพอดีก็ได้ แบบเผื่อไว้มันก็ได้ แล้วก็นี่จำนวนเพื่อน ถ้าเรามีเพื่อนเราก็ดูซิ เรามีเพื่อนเพิ่มมากี่คน เราได้เพื่อนแล้วเราก็โอเค อันนี้คือจำนวนเงินที่เราถอน ที่เราทำถึงยอดแล้ว สองหมื่น สองหมื่น เหรียญ เราสามารถถอนได้ค่ะ สองหมื่น เหรียญ สองหมื่น เหรียญเราก็จะได้ สองร้อย บาท อันนี้สำคัญเลยที่เราต้องดูทุกวัน เอ ดี เอส ตรงนี้กดดูโฆษณา โฆษณาตัวนี้ทุกวันเลยที่เรากด สี่สิบ ครั้งต่อวัน หรืออย่างที่นุชบอกไปแล้วคือเกินกว่า สี่สิบ ครั้งก็ได้ แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อวันนะคะ อันนี้ขั้นตอนที่ว่าต้องส่งเอกสารการสมัครจะมีตัว สาม ตัวคือตัวนี้ตัวใบแรก เอกสารใบแรก ตัวนี้เอกสารใบที่สอง อันนี้สำเนาบัตรประชาชนที่จะต้องส่งกับบริษัทค่ะ เพื่อที่จะยืนยันรหัสสีเขียวของเรา นี่อ่านข้อมูลตามในเอกสารให้หมดเลยนะคะ ว่าเป็นยังไง ข้อตกลงเขามีอะไรบ้าง นี่อันนี้คือใบที่สอง ใบที่สองที่กรอกข้อมูลนะคะ คือใบตรงนี้กรอกข้อมูลนี่ให้ชัดๆเลย ชื่อไม่ต้องใส่คำนำหน้านะ นาง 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 นาย นาง นางสาว อะไรไม่ต้องใส่นะคะ ใช้ชื่อเราเลย ชื่ออะไร อย่างของนุชก็ nongnuch นามสกุลสังคมณี เพศหญิง คุณเพศหญิง เพศชายก็ใส่เพศไปตรงนี้ เบอร์โทรอะไรก็ว่าไป อีตรงนี้สำคัญอีกค่ะ ส่วนใหญ่จะชอบใส่รหัสของตัวเอง แต่จริงๆมันเป็นรหัสของสปอนเซอร์นะคะเนี้ย อย่างของนุชก็รหัสสปอนเซอร์ของรถอันนั้นที่แจ้งไว้ แต่ถ้าเกิดคุณมีสปอนเซอร์อื่นคุณก็ใส่รหัสตรงเนี้ยเป็นรหัสของสปอนเซอร์นะ ไม่ใช่รหัสของคุณ แล้วก็นี่เลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรา สิบสาม หลัก ลายเซ็นตัวบรรจงวันที่ที่เรากรอกตามนี้เลย นี่สิ่งที่สำคัญคือบัตรประชาชนของเรานะ ขีดค่าเลยค่ะ ขีดค่า ขีดค่า แล้วก็ใช้สำหรับรับเงินเรียว เอ็ม แอล เอ็ม เท่านั้น เท่านั้นนะคะ สำเนาถูกต้อง แล้วก็ชื่ออะไรว่าไป เซ็นรับรองให้เรียบร้อย สิ่งสำคัญคือทุกอย่างเอกสารในสามอันนี้เป็นลายเซ็นของเรา เป็นลายมือของเรา ห้ามพิมพ์ห้ามอะไรทั้งนั้น แล้วก็ไม่มีการขีดค่าลบ ก็คือไม่มีการลบว่า เออไม่เอาตัวนี้นะ อย่างนี้เปลี่ยนใหม่ ก็คือต้องทำให้ถูกต้องนะคะ เพราะเป็นเข้าบริษัทนะคะ โอเคค่ะ มีอะไรติดต่อกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ